เด็กคนหนึ่งไม่ได้โตที่บ้านเกิด กำพร้าพ่อตอนอายุ2 ขวบ เสียพี่ชายที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดตอนอายุ19ในเงื่อนไขชีวิตแบบนี้ คุณคิดว่าเด็กคนนี้จะโตไปเป็นยังไง เด็กคนนี้โตไปเป็นนักแต่งเพลง นักดนตรีแจ๊ส เป็นช่างภาพ เป็นศิลปิน เป็นนักเขียน เป็นนักประดิษฐ์ เป็นนักปราชญ์ของโลก เป็นคนที่พลิกฟื้นแผ่นดินแห้งแล้งช่วยชีวิตคนนับล้าน ที่สำคัญ เป็นพ่อที่ดูแลลูก65 ล้านคน เมื่อไหร่ที่คุณท้อ ขอให้นึกถึงในหลวง ในหลวงรัชกาลที่9
เรื่องราวของพ่อจะอยู่กับเราตลอดไป